Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go.
มองไปที่สุดขอบฟ้า คิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนากับฟ้าช่างสวยเหลือเกิน
เมื่อการเดินทางเริ่มต้นขึ้นใหม่ อีกครั้ ง
เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้
เมื่อขึ้นรถ
กระเป๋าเงินได้สตางค์ที่ใช้
ลงเรือ ยังไม่ไปเหนือแต่ล่องใต้
เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกล
White Channel อัลฮัมดุลิลละ
ไม้ช่างไกล
on Tour ณ โรงเรียนอนุบาลเมืองสตูล
ที่ใช้
ตำบลฉลุงจังหวัดสตูล
ลงข้อความบันทึกเอาไว้ไปที่ใดจดจำที่ใด
พบกับดาวะสัญจรกับคณะนักวิชาการจาก
เขียนเอาไว้ตลอด
White Channel
เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม
อาจารย์โซดิกีนอับดุลบารี
ไปกับเรากับเราเอาไหม
อาจารย์มุริดทิมเสน
เที่ยวยังไงคุณค่ามากมาย
เชคริดออัลมัดสมดี ที่บินตรงมาจากมหานครมักกะหลังเสร็จสิ้นภารกิจอุมเราะห์
สร้างตลอด ไม่ถึงพัก
มาพูดคุยสนุกสุดมันกับพิธีกรคู่หูจากรายการทอล์กโชว์โตตาน
สายตาสักนิด ถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง
ฟิรดาสศรัทธายิ่ง มุฮัมมัดอาลีรามบุตร ที่จะมาพร้อมกับวงอานาชีดอารมณ์ดีไบยีนุนแบบเต็มวง
ล้อนั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุก
และพิเศษเพลิดเพลินหรรษากับละครที่จะมาเล่นไปร้องไปกับด้วยกับรัก The Musical
พระองค์
มาร่วมอุดหนุนสินค้าไว้ช็อป และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางความดีร่วมกัน ติดต่อสอบถามหรือจองร้านค้า 0805441113 พิเศษสำหรับคณะทัวร์จากกรุงเทพออกเดินทาง 26 เมษายน
ลงข้อความบันทึกเอาไว้ ไปที่ใดจดจำที่ใด
จากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
เขียนเอาไว้ตลอด
ถึงสตูลเช้า
เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม
27 ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
ไปกับเรากับเราเอาไหม
แวะช้อปปิ้ง ด่านวังประจัน
เที่ยวยังไงคุณค่ามากมาย
ชายแดนมาเลเซีย
ถึงผู้สร้างตลอด
เช้า 28 ลงเรือที่ปากบารา
ไปไม่
มุ่งหน้าสู่มัลดีฟแห่งประเทศไทย เกาะหลีเป๊ะ
สัก
กับเรือแอร์2ชั้น พักค้างคืนบนเกาะ ดินเนอร์มื้อพิเศษกับทะเลเผา และกิจกรรมค่ำคืนแห่งทะเลดาว
อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่
3,500 บาท กับทริปพิเศษ
สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม
ทัวร์ฮาลาล White Channel ที่มีพวกเราร่วมเดินทางไปด้วยกันกับคุณ
จดบันทึก
สำรองที่นั่ง 081-629-3974 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
จดจำและสดุดีพระองค์
087-506-2218
หนทางแสนไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างขอจดบันทึกเอาไว้หมด